สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ BanBan DIY นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีทำท่อสูบน้ำครับ กลไกด้านในนะครับว่าทำยังไงครับ ก็อุปกรณ์นะครับไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเรียกว่า ลิ้นบังคับน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ก็ น้ำนี่ไม่แรงเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ท่อคุมเพลากับ เพลาติดใบพัดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ซึ่งผมได้เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกเราเราก็จะ ยัดเข้าไปในท่อนะครับ ตัวลิ้นบังคับน้ำนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ ท่อคุมเพลากับเพลาเข้าไปเลยนะครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใช้กระดาษนะครับ ใช้ให้มัน รองนะครับรองใบพัดนะเพื่อให้ใบพัดอยู่ตรงกลางนะครับนะครับ เราจำเป็นต้องใช้นะเพื่อให้ใบพัดอยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ นะครับ ก็ใช้รองนะครับ เพื่อให้ใบพัดอยู่ตรงกลางนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะก็จะหยอดกาวเลยนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะเอากระดาษออกนะครับ นะครับใบพัดก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เราก็ดึงใบพัดออกก่อนนะครับ เราก็มาติด กาวด้านในท่อนี้นะครับ นี่นะครับก็ ลืมติดกาวในท่อนะครับก็จะติดนะครับเป็นกาว เอ บี ด้วยนะครับ สามจุดนะครับตรงข้างๆนะครับก็ตรงกลางนะครับก็ ด้านข้างอีกหนึ่งฝั่งนะครับก็จะติดกาว เอ บี อีกนะครับด้านบนครับ ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัว ตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับด้านนอกน่าจะ ทำเป็นกันอยู่นะครับนะครับสามารถดูได้นะครับนี่ครับด้านนอกครับ เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเพลาสั้นนะครับก็จะสามารถ นำไปต่อกับมอเตอร์ได้หลายรุ่นนะครับนี่นะครับ ครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ